โอ้เฮียเริ่มใหม่มาเลย
Speedrun speedrun
เอ๊ะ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  ตูดไอ้แมวเป็นของกู
ไม่ให้ไอ้สัตว์
โคตรเท่กูเห็นเสาตัวนี้แม่งอย่างเท่เลยอ่ะ
เป็นบอลแท็บ
เป็นเกย์
สพุนดิ
จะพูดไปว่าอะไรครับนักเรียน
ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
ไปแล้วไปแล้วเหี้ย
เอ็มบัปเป้
ไอ้สัตว์
ประตูลงไป โอเค
เอา
รอละ เฮ้ยเฮ้ยสปอนเฮียกับนายกูเลยสัส
เอ้าอ๋อโยนใส่ผี
โยนไงวะ
ครับนี่
แล้วไงต่อแล้วใหม่แล้วไงต่อ
เอ้ยมัน
ตัวโคตรใหญ่อ่ะ
อิวปั๊มเลยมัน
มาตอนไหนวะประเด็น
ก็ได้หนึ่ง
ปลา นี่ไง กลับเลยกลับเลยวิ่งกลับเลยวิ่งกลับเลยเว้ยวิ่งกลับเว้ย
โอ้ยเฮียเอ้ย
เฮ้ย
แมวบังกู
ไอ้มัน
เย็ดแม่
เฮ้ยประตูเปิดเหรอให้เดินเข้าไปเลยอ่ะ
เฮียตูดไอ้สัตว์
What's that?
What the hell
ว้ายเหี้ยตัวพ่อมึงอันนี้
เอ้ย
เฮ้ย
คืออะไรเนี่ย
เอ้ยเจอแล้ว
เอาเฉยๆอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยพวกเฮ้ย
เฮ้ยคาซีน
เอ้ย
กระดูก
ดาบ
ไก่ เอ้าไม่ใช่เหรอเอา
เฮ้ยเป็นดาบเป็นมีด
ดา
เย็ด
เฮ้ย
เอ้ยนี่ไงมีโค้ดอยู่
อ๋อนี่ปะ
อ๋อ
อ๋อ
เรียบร้อยได้ละได้ละ
ฮะ คืออะไรอ่ะ
ก็คือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน
เยอะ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 แกแกแก
ตายตายดิตายดิเอ้ ย
ช่วยกูด้วยเป็นพี่เจ้า
เฮ้ย เออเออเออ
เอ้ย
อะไรกันเนี่ย
โอ้ shit
เกิด
โอ้ my god
Easy easy noob easy noob เย่
โอ้โอ้
เอาหมดแล้วไปฝั่งนู้น
เฮ้ย
กูต้องรีบวิ่งแล้วโอ้โหตัวนั้นตามหลังเนี่ยมือ
เอ้ย
เฮ้ยโกโกวา
โอ้โหวายเหี้ย
กลัว
มันมาแล้วโอ้โหมันกระโดดเลยว้าวเอากูคนแรก
โอ้ยเชี่ย
คนที่สอง
อันแรกเป็นสี่เหลี่ยมเฮ้ยใน
เฮ้ยประตู
แล้ว
ที่สุด
แล้ว
ตายแล้วไม่เกิด
ว้าว
เหี้ย
ประตูปิดเอง
เอ้
กันไม่ให้กู
ย
ผีตาม
อะไร เฮ้ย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 
ต้องวิ่งแน่นอนต้องวิ่งแน่นอนโอ้โห
เฮ้ย
โอ้ย
วิ่งวิ่งตรงนี้
ตัวเหี้ย
มันมีปีกที่หัวด้วยอ่ะ
ตัวเหี้ย
โคตรเท่กูวิ่งแล้ว
เหี้ยลิซาดอนจัด ลิซาดอนจัด
โอเคเฮ้ย
เฮ้ยตาย
เอ้าคุย
เฮ้ยหิน หิน
เนี่ย
โอ้ เกมกาก
เฮ้ยในที่สุด
เฮ้ยลงแล้ว
ตูดตูด
ลงไป ตรงนี้มันคือที่ที่ไปได้ไกลที่สุด
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
เข้าบ้านแม่งเข้าบนเมืองแล้วอ่ะ
อะไรเนี่ย
ตัวยังใหญ่อ่ะบุกเมือง กูตกลงมา
อะไรวะเนี่ย
โอ้กูตกลงมาได้ป่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยเป็ดจะมันเอาไปแกล้งคนกลัวรู้ชัดเลย ว่ายผ่านหน้ากูไปเมื่อกี้
ขามันยาวอย่างวะ
อ้าว
เฮ้ยคิดไปเองเหรอคิดไปเอง
ไหน
ไม่มี
ไม่รู้ไม่เห็นไม่
คิดไปเอง
ไหนวะ
เห็นไม่มีกูไม่เห็นไอ้สัตว์
กูคงคิดไปเองเลยคงคิดไปเอง
เอ้ย ขี้โม
นั่นไงเฮีย
เอ้า อยู่ตรงแพ
ทำไมฉันอยู่คนเดียว
อะไรอ่ะ
กูอยู่คนเดียว
เดี๋ยวขึ้น เฮ้ย
เฮ้ยอะไรมี
เอ้ยเอ้ยตัวอะไรไหน
นี่กด
นี
เลย
นี่
ไม่ต้องเลยแฟลชด้วยมี flashlight เว้ย หมดแล้วสับให้หมดแล้ว
อ้าวหมดแล้ว
ไม่จบแล้ว
นี่
ป้ายนั่นอีก
ไงต่อไงต่อ
มีด้วยไหมว่า
ข้างหน้ามีอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ไม่ใช่คุณใส
กูอ่านแมนเอ๊ะ
อุ้ย skip เลย
ไม่ skip อยากรู้ไม่ skip
เอ้ย
อยากรู้เฮ้ยกูล้างมือ
กู
ล้างจาน
ล้างไม่ใช่ล้างจานเนี่ย
คืออะไรอ่ะ ทำไมเราต้องมาล้างจานคือกลับบ้านไหมเงี้ยหรอ คอสะอาดด้วย
ไม่ใช่
My house
เอา
ปิดทีวี
สรุปคือแม่งดูทีวี
ประหยัดไฟประหยัดไฟ
เหี้ย
โอ้โหใครทำรูปปั้นเนี่ยนี่ว่ารูปปั้น
เหี้ย หน้ากู
นอนโอเค
นอน
เฮ้ยกูนอนเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ฮาเซนิตี้เหี้ย
นี่ กวาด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 ใครมาไขบ้านวะ
กูเหลือครึ่งหนึ่งแล้วสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
กูเลยก็
เจ้าของบ้านมาเจ้าของบ้าน <laughs> เจ้าของบ้านบัก
อ๋อนอนนอน
กูโดนเจ้าของบ้านแดกเหี้ย
ตัวเหี้ยเนี่ย
ใช่เหรอ มันมาจริงมันมา
เอ้ยพ่อมา
นอนไอ้เหี้ย
เอ้า
เย้ เอ้า
เฮ้ยถ้าพวกมึงสวดมนต์พวกมึงจะฆ่าเซนิตี้เว้ย
อุ้ย กูโดนเด็กนักเรียนต่อยเหี้ยเด็กนักเรียนมันเด็กไอ้เด็กแช่งเหี้ย
กินไม่ได้ทอยเล็ต
โอ้ยคืนที่สี่แล้ว
อะไรหมูนอนด้วยนอนไม่ได้
เอ้ยเหี้ย
กูกดอะไรไม่ได้เลย
กูเห็นทุกคนเป็นไม้กวาดไอ้เหี้ย
ว่ากูตายโดนเด็กช่างตบเหี้ยมั้ง เฮ้ยอะไรหูปากแม่ง
นายทำงานดีมากเลยนะรู้ป่าวว่าฉันน่ะชอบนายมานานแล้ว
มันจะตบกู
ใช่
พ่อบ้าน
อ๋อมันเป็นพ่อเราบอกว่ามึงทำงานได้แย่มากเลยมึงดูไม่รู้น้องชายมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงกระจอกชิบหายเลย
น้องชายต่อยกูอะไรเหี้ย
เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ย
พ่อด่า
มันบอก
ทำไมมันลากหัวแค่เลยเหี้ยแต่กูไม่มีผมนะเว้ยไอเด็กเปรตนี่อย่างขี้นี่ต่อยกูอุ้ย
โอ้ย เฮ้ย
โอ้โห my god
ชิบูย่า
เฮ้ยแฉลง
เอ้ย
แมว
กูอยู่ไหนไม่รู้
โอ้โหยกขา
เหี้ยเนี่ย ไข่แม่งโคตรหอมอ่ะ
อยู่ข้างบน
ว้ายเหี้ย
เฮ้ย หายไปแล้วไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โหตกใจหมดเหี้ยเสียเอฟเฟกต์ อ่ะใครมันอะไรอุ้ยขี้เป็ดแม่คุย
เอ็นโม
เข้ารถไฟแล้ว
ไม่ใช่ว่าเอ็นโม
โอ้โหข้างนอกกูเห็นเปรตหัวลำโพง
เอ้ยเอ้ยรถไฟจอดแล้ว
เฮ้ย
อะไรจิ้มจิ้มตามจิ้ม
เฮ้ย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 มื
อะไรเนี่ยเอาเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ ทางออกทางออกทางออกอยู่นี่ทางออกอยู่นี่ กดรัวกด
อ๋อ
จริง
รัว
ปอปอปอ
จริงจริง
เปิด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 ดิไอ้
ปอ
เอาไปตัดแตกไอ้เหี้ย
เหี้ย โอ้ยดิครับ
คืออะไรหาอะไร
โอ้ยเฮ้ยโซจิ
เชี่ย
อะไร
หนอน
ฮะ
เออจีคือที่
เฮ้ยกูให้มาได้ด้วยเหี้ยเอาไปกินเอาไปกิน
ขอดูหน้าหนอนหน่อยดิ
ไอ้ผมกูให้
โอ้ยโทจิ
เอามาเลย
หน้าเหมือนเด็กโทจิจริงๆนะเว้ย
ตัวนี้ตัวนี้ระวังตัวนี้ระวัง
ร้องคุยสัตว์เด็กมันร้องเฮียอะไรอ่ะ
แล้วหนอนมึงร้องเหี้ยอะไรวะ
ทุกคน
อ๋ออ๋อเดี๋ยวนะอันนี้ เชี่ยพูดมากไอ้สัตว์ไปแดกไปมึงอ่ะ
โตเหี้ยเนี่ย เอาไปแดก
คุย
แต่ว่า
อีกตัวเดียวอยู่ไอ้เหี้ยมองอยู่ โอ้อร่อยเลยครับฮาฟู
ตัวไหน
ตัวเหี้ยเนี่ย
เขือโซน
ยังมีอีกเหรอโอเคเรา อันนี้คือเหี้ยเนี่ยไอสัตว์ไม่น่ากลัวไม่เอา
นี่
ไม่ยุ่ง
ไอ้น้อง
เอ้าก้อนโดดลงไปด้านล่างไอ้หมู
เอา
โอเคครับเสียงต่อจากนี้ผมก็จะกลายเป็นแซดแล้วนะครับก็คือด่านนี้นะครับจะต้องหาสิ่งของตามที่บ้านหลังนั้นบอกให้เราหานะครับว่ามันมีอะไรบ้างผมก็ช่วยกันหากันโคตรจะนานเลยหากันไปแบบจนในส้มออกไปแล้วไอ้แมวก็หลุดหรือผมกับไอ้ยะสองคนครับช่วยกันหาจนถึงอันสุดท้ายนะครับก็คือหากระดิ่งอันเล็กๆครับแล้วมันแบบสีมันกลมกลืนกับพื้นผิวพื้นหลังครับจนผมแบบหากันไม่เจอครับตอนแรกจนมาเปิด YouTube ดูครับถึงแบบจะหาเจอแต่ฉากนั้นผมไม่ได้ถ่ายไว้ครับเพราะตอนนั้นเมมเต็มก่อนแต่ยังดีที่ผมได้ถ่ายฉากนี้มานะครับตรงนี้พลาดแน่ สัตว์เอาบึด ไอสัตว์มันเดินไอ้เหี้ย โอเคโอเค
หวยวุด
อ้า
แม่งทิมดินเลย
เอาต้นไม้เอาเฮ้ย ยะ
ไอ้เหี้ย
เราทำได้แล้ว เอาจะ ฮะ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 
ฮะ
ว้าจบละ เฮ้ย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  มาฟาดเคี้ยวขู่เฮีย โอ้โห ต้องวิ่งต้องวิ่งลัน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 
เอาอีกแล้วกูตายอ่ะ
ว้า ว้า ตัวขาดไอ้เหี้ยและผมวิ่งไปมาเกมแม่งเสือกหลุดไอ้เหี้ย